Be strong.
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านแก่งหินปูน ขอนำเสนอ การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เรื่อง สบู่ฟ้าทะลายโจรออร์แกนิก คนไทยสมัยก่อน หากมีการเจ็บป่วย สมุนไพรไทยถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย นำมาใช้ในการบรรเทาความเจ็บปวดที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า สรรพคุณของสมุนไพรใช้เพื่อบำรุงรักษาร่างกาย สมานแผลสด นำมาประคบเพื่อรักษาโรค สามารถฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงได้ ปัจจุบันมีการนำฟ้าทะลายโจรมาเป็นยาลูกกลอนหรือใส่แคปซูลเพื่อความสะดวกในการกิน มีผู้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยถึงสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรไว้มากมาย และได้พบถึงสารเคมีเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจร ซึ่งมีตัวยาที่สำคัญอยู่ในรากต้นใบ และได้ทำการศึกษาการทดลองเพื่อจำแนกโรค การรักษาให้ดีขึ้น พบว่าฟ้าทะลายโจรสามารถรักษาโรคได้ อาทิ ติดเชื้อ ทำให้ปวดท้องท้องเสียบิด แก้กระเพาะอักเสบ ลำไส้อักเสบ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ เป็นยาขมเจริญอาหาร แก้ไข้ทั่วไป แต่ฟ้าทะลายโจรยังมีประโยชน์มากกว่านั้น คือสามารถรักษาผิวพรรณ บำรุงผิวพรรณให้สวยงาม มีสรรพคุณที่ใช้ในการแก้ฝี แก้อักเสบ รักษาโรคบิด หรือผิวหนังเกิดโรค เช่น กลากเกลื้อน ผิวหนังเกิดรอยดำจากแผล ทำให้ผิวหนังอักเสบ การวิจัยด้านเภสัชพบว่าฟ้าทะลายโจรสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเป็นหนองได้ โรงเรียนบ้านแก่งหินปูน จัดการเรียนการสอนโดยมีจุดเน้นคือการเรียนรู้แบบเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นการสอนให้เด็กได้เรียนรู้ การรู้จักพึ่งพาตนเองจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำสบู่ฟ้าทะลายโจร เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ อีกทั้งนำมารักษาโรคทางผิวหนัง และบำรุงผิวพรรณให้สวยงาม โดยการปลูกฟ้าทะลายโจรของทางโรงเรียน เป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีขณะที่ทำการปลูกและเก็บเกี่ยวฟ้าทะลายโจร เพื่อให้ผู้ใช้ได้เกิดความมั่นใจผลิตภัณฑ์ และสามารถรักษาโรคผิวหนังได้อย่างปลอดภัย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สอง เพื่อให้มีทักษะการบริหารการจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สี่ เพื่อให้มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ห้า เพื่อให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว วัสดุและอุปกรณ์ในการทำสบู่ฟ้าทะลายโจร หนึ่ง กลีเซอรีน สอง ฟ้าทะลายโจรบดละเอียด สาม น้ำหอมกลิ่นที่ชอบ สี่ แม่พิมพ์สบู่ ห้า หม้อ หก เตาแก๊ส เจ็ด ทัพพี วิธีทำสบู่ฟ้าทะลายโจร นำกลีเซอรีนมาใส่ในหม้อแล้วตั้งไฟอ่อนๆ จนกลีเซอรีนละลาย ค่อยๆคนเพื่อไม่ให้กลีเซอรีนไหม้ นำฟ้าทะลายโจรที่บดละเอียดใส่ลงไปในหม้อแล้วคนให้เข้ากัน ทิ้งไว้สักครู่ เติมน้ำหอมที่ต้องการลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำสบู่ฟ้าทะลายโจรที่คนเรียบร้อยแล้ว ตักใส่พิมพ์ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ให้สบู่แข็งตัว แล้วจึงแกะออกมาจากพิมพ์ บรรจุใส่แพ็กเกจให้เรียบร้อย โดยการนำมาห่อพลาสติกและปิดฉลากเพื่อนำไปจัดจำหน่าย ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ นักเรียนมีคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า คุณลักษณะ คือ การเกิดทักษะกระบวนการคิด มีวินัยซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะเพิ่มขึ้น ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนได้วิเคราะห์กิจกรรม เขียนโครงการ มีการเรียนรู้กระบวนการขั้นตอนในการทำงานมากขึ้น ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงาน แก้ไขปัญหาเมื่อเกิดขึ้นระหว่างการทำงาน สอง นักเรียนรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย สาม นักเรียนมีรายได้เสริมระหว่างเรียนโดยการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ฝึกความสุจริต สี่ นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง เห็นคุณค่าของวัสดุในท้องถิ่น นำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ห้า มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยการสอนทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ โรงเรียนบ้านแก่งหินปูน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ